สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาพามาไปชมวิวที่แก่งกระจานเนาะอันนี้เป็นไร่เราเองนะที่ห้วยแม่เพลียงแก่งกระจานนะเพื่อนๆรู้จักไหมนะคะ มันก็จะเป็นทางขึ้นเขาพะเนินทุ่งเนาะคือเราเนี่ยเป็นคนแก่งกระจานเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเนาะซึ่งพ่อเราก็เลี้ยงไว้ก็ไม่ได้จะเอาไปขายก็เลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละพ่อบอกนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นมุมจากบ้านเราเองเพื่อนๆเป็นไง ก็คือแบบป่าชัดๆเลยนะคะ ร่มเย็นนะคะ อากาศ 25 องศานะตอนเช้าๆนะคะ พอตอน บ่ายๆหน่อยเราก็พาครอบครัวนะคะ ไปล่องแก่งนะคะที่รีสอร์ทภูมิพฤกษ์นะคะ ที่เขื่อนแก่งกระจานเนาะกิจกรรมล่องแก่งเนี่ยก็เป็นกิจกรรมคลายร้อนได้ดีนะเพื่อนๆ เราแนะนำนะสำหรับคนที่ไปแก่งกระจานแล้วก็อยากจะมีกิจกรรมภายในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ น้ำนะคะจะมาจากเขื่อนแก่งกระจานเลยนะคะ ก็จะปล่อยมาจากต้นน้ำของจังหวัดเลยนะคะ ก็คือเขื่อนแก่งกระจานแล้วก็ระยะทางในการล่องเรือเนี่ยประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเย็นสบายอะไรพวกนี้นะคะ ก็แนะนำให้มาล่องแก่งนะคะ มองแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าน้ำไม่เชี่ยวแต่จริงๆน้ำไหลเชี่ยวเนาะถ้าจะลงจากแพเนี่ยควรจะเป็นคนที่ว่ายน้ำได้ หรือสามารถที่จะประคองตัวได้นะคะ เพราะว่าน้ำแรงแล้วก็อาจจะอันตรายในบางช่วงนะคะ อันนี้เตือนกันไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมคลายร้อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนาะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปเที่ยวเพชรบุรีนะ เพราะว่าเพชรบุรีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวนอกจากชะอำอะเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ